ตอนที่ เจ็ดร้อยยี่สิบหก เซี่ยแนตีป้อม แน่นอนว่าชาวเน็ตหลายคนสนใจเพลงโปรโมทบลูเกมเป็นอย่างมาก และหลายคนก็ยอมมอดตาหลับขับตานอนเพื่อฟังเพลงนี้ เพียงแต่กระบวนการดังกล่าวมาพร้อมกับคำพูดแสดงความเสียดายและสะท้อนใจจำพวกแชมป์สมัยที่เจ็ดของเซี่ยแนจบลงแล้ว เที่ยงคืนในเดือนกรกฎาคม สายตาของทุกคนจับจ้องไปยังชื่อเพลงโปรโมทบลูเกม ฉินโจต้อนรับคุณ ห้าพยางค์สั้นๆปรากฏสู่สายตาของชาวเน็ตจากทุกทวีป พร้อมด้วยการคลิกนับครั้งไม่ถ้วน มิวสิกวิดีโอปรากฏขึ้นบนแพลตฟอร์มเล่นเพลง ชื่อเพลงที่คุ้นเคย คนดังที่คุ้นเคย หวงตง เอ๊ะ หวงตงเจิ้งล่ะ สามครั้งก่อนหน้ายังอยู่ตรงนี้นี่นา คำว่าหวงตงเจิ้งหายไปไหนแล้วล่ะ ทำนอง intro ยังคงลอยล่องอยู่ในโสตประสาทของทุกคน ก่อนที่การขับร้องจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ ทุกคนที่กำลังฟังเพลงกลับต้องดวงตาเบิกกว้าง สายตาจ้องมองข้อมูลของผู้อยู่เบื้องหลังบนหน้าจอพร้อมกันพร้อมกัน ชื่อเพลง ฉินโจต้อนรับคุณ คำร้อง เซี่ยแนอี ทำนอง เซี่ยแนอี เรียบเรียง เซี่ยแนอี เซี่ยแนเซี่ยแนเซี่ยแนอี ผู้ฟังนับไม่ถ้วนตกตะลึงในทันใด ความสับสนอย่างต่อเนื่องคล้ายกับก่อให้เชื่อมโยงห่วงทั้งห้าระหว่างแต่ละทวีปเข้าหากัน ฮะ ฉันไม่ได้อ่านผิดใช่ไหม เพลงโปรโมทบลูเกมครั้งนี้เซี่ยแนเป็นคนเขียน แม่เจ้าโวย พลิกโผแบบนี้ก็ได้ ฮ่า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 นึกไม่ถึงเลยสักนิดว่าเซี่ยแนจะรอพวกเราอยู่ โอ้โห เขาไม่ได้โปรโมทเพลงใหม่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา สตาร์ไลท์ไม่มีความเคลื่อนไหวผมยังนึกว่าเขายอมแพ้กับแชมป์สิบสองสมัยไปแล้วซะอีก ผมก็เหมือนกัน นึกไม่ถึงว่าเขาจะตีป้อมซะได้ เซี่ยแนขโมยสมบัติล้ำค่าของทางการไปแล้วสินะ ในเมื่อสู้เพลงโปรโมทบลูเกมไม่ได้ ก็เข้าร่วมกับพวกเขาเขียนเพลงโปรโมทบลูเกมให้ซะเลยว่างั้น เจ้าเล่ห์มาก ครั้งนี้ทางการร้ายมากในจงใจไม่บอกว่าคนเขียนเพลงเป็นใครปรากฏว่าเป็นเซี่ยแนเสียแรงที่ก่อนหน้านี้ฉันพูดว่าครั้งนี้พ่อเพลงแงแพ้อย่างไม่ยุติธรรม อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว พลิกโผสองระดับ ว่ากับว่าบลูเกมเวียนวนดังสายน้ำ หวงตงเจิ้งแข็งแกร่งไม่แปรผันดังเหล็กกล้า ไม่มีใครคาดคิดว่า สิบสอง ปีจะหายลับไปกับตา ไม่ว่าอย่างไรเซี่ยแนผู้ซึ่งได้รับการขนานนามจากทุกคนว่าเป็นผู้รับเคราะห์หนักที่สุดของบลูเกมในครั้งนี้จะกลายเป็นลูกรักคนใหม่ของทางการ ทั้งที่บลูเกมหลายปีที่ผ่านมาหวงตงเจิ้งกำราบพ่อเพลงไปตั้งมากมาย จนได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่หยุดพ่อเพลง สุดท้ายแล้วเขากลับสะดุดเซี่ยแนซะแล้ว ในขณะนั้นเอง บัญชีทางการบนปู้ลั่วบัญชีทางการบนบล็อกของบลูเกม รวมไปถึงบัญชีทางการอีกหลายบัญชีต่างโพสต์พร้อมกันว่า เชียร์บลูเกมเชียร์ฉินโจเชียร์เซี่ยแนอี อุบ ทุกคนหัวเราะกันอย่างบ้าคลั่ง ทางการเอาเรื่องอยู่นะ เห็นชัดๆว่าก่อนหน้านี้บอกทุกคนได้สุดท้ายถึงคลายความสงสัยครั้งนี้ผมยอมบอกว่าทางการเท่มาก ดื้อจริงๆ เท่าหากมองไม่ออกว่าทางการจงใจสร้างเรื่อง ทุกคนคงอ่านเรื่องซุบซิบนินทามากมายเช่นนี้โดยเปล่าประโยชน์ อย่างไรก็ตามวิธีการสร้างเรื่องนี้กลับไม่ได้สร้างความขุ่นเคือง มิหนำซ้ำกลับยังทำให้ภาพลักษณ์อันขึงขังของทางการแลดูเป็นมิตรขึ้นมาเล็กน้อย เอาละครั้งนี้ทางการยืนฝั่งเซี่ยแนบลูเกมเชียร์ให้เซี่ยแนคว้าแชมป์สิบสองสมัยไม่ได้หรือไง หวงตงเจิ้งได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่หยุดพ่อเพลงไม่ใช่หรือ เซี่ยในขอโทษทีคุณจัดการพ่อเพลงถึงผมมาจะเป็นพ่อเพลงแต่ผมไม่ใช่พ่อเพลงบัฟของคุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก ห้าห้าห้าบัฟใช้ไม่ได้ผลเซี่ยในโชคดีที่ผมยังไม่ได้เป็นพ่อเพลงตัวจริง อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวผู้คนวงการต่างก็ตกตะลึงกับวิธีการของทางการเช่นกันตะลึงจนสมองชายังเล่นแบบนี้อยู่หรือบลูเกมครั้งนี้ฉินโจเอาเรื่องขนาดนี้เชียวด้วยวิธีนี้เขาจึงคว้าแชมป์เจ็ดสมัยที่ทุกคนคิดว่าเขาพลาดไปแล้วจริงๆได้สำเร็จ ท่ามกลางการพูดคุยนับไม่ถ้วนเพลงนี้ดังขึ้นผ่านโสตประสาทของผู้คนมากมายดารานักร้องต่างผลัดกันขับร้องเจียงขุยบ้านฉันปลูกไม้ใหญ่หมื่นปีผลิบานเล่าขานเรื่องราว ซอยย่าฝานหวานเมล็ดพันธุ์บนแผ่นดินเก่าแก่เติบใหญ่เป็นความทรงจำ เจ้าอิงเกอร์ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลโปรดอย่าได้พิธีรีตรอง เว่ยหาววินแวะเวียนมากี่ครั้งก็ไม่เป็นไรมีเรื่องราวพูดคุยมากมาย เฉินจื้ออวี่เป้ยจิงต้อนรับคุณสร้างโลกใบใหม่ให้คุณ ซุนเย่าหัวเสน่ห์น้ำใจนักกีฬาเติมเต็มบรรยากาศเซี่ยเนยฉินโจต้อนรับคุณไม่เพียงราชวงศ์ปลายังมีนักร้องแถวหน้าราชาราชินีเพลงรวมไปถึงนักแสดงจากวงการภาพยนตร์มากันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ทั้งอายุน้อยทั้งอาวุโสทั้งจากฉินโจและจากทวีปอื่นๆคนดังมากมายในวงการบันเทิงมารวมตัวกันเพื่อร่วมร้องเพลงฉินโจต้อนรับคุณเพื่อส่งเสียงเชียร์บลูเกม ในมิวสิกวิดีโอของเพลงทุกครั้งที่ถึงท่อนของนักร้องก็จะมี airtime ของนักร้องคนนั้นด้วยการออกแบบท่าทางและฉากหลังของพวกเขานั้นแตกต่างกัน ทั้งหมดล้วนเป็นสถานที่ซึ่งมีชื่อเสียงของฉินโจในนั้นหลินเยวียนยืนอยู่คนเดียวบนกำแพงเมืองสวมชุดสไตล์โบราณชายเสื้อปลิวไปตามลมยกมือขึ้นคำนับตามธรรมเนียมดั้งเดิมของบลูสตาร์ให้กับผู้ชม พ่อเพนไงเท่มากว้าวชอบชุดโบราณมากท่วงท่าของราชาโอ้โหกำแพงเมืองสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นที่สุดของเป้ยจิงพ่อเพนไงเป็น center ที่แท้จริง ฉินโจต้อนรับคุณท่อนนี้มีแค่พ่อเพนไงที่ร้องคนเดียว เพลงนี้ดีสุดยอดไปเลยฟังสบายมากตอนแรกคิดว่าเพลงนี้ของพ่อเพนไงจะไม่ดังเท่าไหร่แต่พอประกอบกับ เอ็ม วี แล้วเท่มาก อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวผู้ชมซึ่งกลับมาได้สติรู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้เห็นฉากนี้ในที่สุดความสนใจของทุกคนก็กลับมายังเพลงนี้ เพราะมากติดหูสองนาทีผ่านไปทุกคนสามารถร้องเพลงนี้คลอไปพร้อมกับอ่านเนื้อเพลงบรรยากาศของบลูเกมอบอวลอยู่ท่ามกลางบทเพลง เฟยหยางฟังเพลงนี้ด้วยท่าทางนิ่งอึ้งเขารับผิดชอบเนื้อเพลงท่อนพวกเราต้อนรับคุณแต่เขาไม่รู้ว่านี่คือเพลงของเซี่ยเนยเขายังคงสับสนท่อนฉินโจต้อนรับคุณใครเป็นคนร้องล่ะทำไมถึงไม่ให้ผมร้องท่อนหลักของเพลงตอนนี้เขาเข้าใจแล้วจู่ๆในใจก็รู้สึกซับซ้อนเหลือเกินที่แท้แม้แต่เซี่ยเนยก็รู้ว่าสู้ไม่ได้ก็เข้าร่วมซะเลยสิแปลว่าอะไร และที่บ้านของหลินเยวียนคนในครอบครัวต่างนอนดึกเพื่อรอฟังเพลงพวกเขารู้ความจริงเนื่องจากหลินเยวียนไม่กลับบ้านหลายวันย่อมต้องบอกกล่าวกับคนที่บ้านเขาเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับคนในครอบครัวฟังไม่ว่าอย่างไรพี่สาวน้องสาวและแม่ก็จะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ขณะนี้พวกเขาฟังเพลงนานจีกระโดดไปมาด้วยความตื่นเต้นฮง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  นานจีร้องเพลงตามไปด้วยแม่ปลาบปลื้มใจเด็กคนนี้ไปเล่นบนกำแพงเมืองซะแล้ว ต้าเหยาเหยาหัวเสียไม่ยอมพาหนูไปด้วยหลินเซวียนถ่ายภาพฉากของหลินเยวียนจากนั้นจึงโพสต์ลงบนโมเมนต์พร้อมกับแนบข้อความว่า พี่สาวรักเธอความคิดเห็นปรากฏขึ้นบนโมเมนต์โดยมากมาจากเพื่อนร่วมงานผู้หญิง มีคนแย่งเซี่ยเนยกับฉันอีกแล้วเซี่ยเนยคือน้องชายฉันต่างหากของฉันหลินเซวียนไม่ใช่ว่าเธอแซ่หลินแถมหน้าตาคล้ายกับเซี่ยเนยแล้วว่าจะอ้างตัวเป็นพี่สาวเซี่ยเนยได้นะ เซี่ยเนยเป็นน้องชายฉันเท่านั้นเฮ้อเฮ้อเฮ้อเซี่ยเนยเป็นน้องชายพวกเธอแต่เขาเป็นสามีฉันจ้าสวัสดีค่ะพี่สะใภ้ อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวหลินเซวียนกลอกตาเจ้าพวกบ้องเซี่ยเนยเป็นน้องชายฉันจริงๆแล้วก็สามงสามีอะไรเธออยากเป็นคนตระกูลฉันสินะ เอาเถอะเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของเซี่ยเนยหลินเซวียนและคนอื่นๆไม่เคยพูดออกไปถ้าพูดออกไปก็อาจทำให้เป็นจุดสนใจเกินไปหน่อยจะเกิดเรื่องวุ่นวายได้ง่ายถึงแม้หลินเซียนจะนึกอยากโพสต์อวดบนโมเมนต์นับครั้งไม่ถ้วนแต่เธอก็พยายามโพสต์ในรูปแบบที่กำกวม ในค่ำคืนนี้เสียงเพลงฉินโจต้อนรับคุณได้ดังกึกก้องไปทั่วทุกทวีปแชมป์สมัยที่เจ็ดมาอยู่ในกำมือของเซี่ยเนยอย่างง่ายดาย ตอนที่เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดคว้าได้เพียงอันดับสอง เมื่อฟ้าสางข่าวแพร่สะพัดผู้ประพันธ์เพลงโปรโมทบลูเกมคือเซี่ยเนยเซี่ยเนยทำลายคำสาปพ่อเพลงของหวงตงเจิ้ง ทางการบลูเกมส่งกำลังใจเชียร์เซี่ยเนยคว้าแชมป์สิบสองสมัย เซี่ยเนยสวมชุดโบราณขับขานบทเพลงบนกำแพงเมืองเพลงโปรโมทบลูเกมคว้าแชมป์ประจำฤดูกาลเพลงเซี่ยเนยคว้าแชมป์เจ็ดสมัย อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวเต็มไปหมดทั่วทั้งช่วงเช้าหลังจากสื่อประโคมข่าวอย่างหนักหน่วงทุกคนจึงรู้เรื่องที่เซี่ยเนยเอาชนะหวงตงเจิ้งได้และกลายเป็นผู้แต่งเพลงโปรโมทบลูเกมในครั้งนี้ บนการจัดอันดับเพลงเพลงนี้ขึ้นไปครองบัลลังก์แชมป์ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดอย่างไม่ต้องสงสัย ต่อให้ไม่ใช่คนที่อ่านข่าวก็ยังรับรู้ข่าวนี้ผ่านช่องทางอื่นๆได้ เนื่องจากสถานโทรทัศน์รายใหญ่แต่ละแห่งกำลังเปิดเพลงฉินโจต้อนรับคุณ แพลตฟอร์มวิดีโอบนโลกออนไลน์ยังฝังโฆษณาของเพลงนี้ไว้อีกด้วย การโปรโมทของทางการมีอยู่ทั่วทุกแห่งหนไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบเพลงนี้ย่อมไม่มีทางหนีพ้น ไม่นานทุกคนล้วนถูกกล้างสมองและสามารถร้องตามทำนองเพลงนี้ได้ เอาละทีนี้เพลงนี้ล้างสมองยิ่งกว่าเพลงโชคดีมาแล้วอีกล้างสมองต้องยกให้เพลงโชคดีมาแล้วแต่ก็สู้เพลงที่ทางการตาบี้ตะบันโปรโมทไม่ได้ เปิดทีวีก็เจอเพลงนี้เปิดคอมก็เจอเพลงนี้ขับรถก็ได้ฟังเพลงนี้เพลงฟังไปหลายสิบรอบก็ไม่น่าสนใจแล้วแต่ เอ็ม วี ตื่นเต้นดีฉันลองนับดูนักร้องดารามาร้องเกินร้อยคน ยกขบวนกันมาที่นี่เซี่ยเนยเขียนเพลงได้ทุกประเภทจริงๆเพลงโปรโมทบลูเกมยังแย่งมาจากหวงตงเจิ้งได้ อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวเสียงตอบรับของผู้คนคึกคักมากทีเดียวเจ้าหน้าจากทางการพึงพอใจกับผลลัพธ์กับเพลงนี้มากดูเหมือนว่าการกระตุ้นเพียงเล็กน้อยนั้นได้ผลชะงัด ประเด็นสนทนาระเบิดขณะที่ทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขากำลังพูดถึงเรื่องที่เซี่ยเนยคว้าแชมป์เจ็ดสมัยในเวลาเดียวกันพวกเขาก็ให้ความสนใจกับความร่วมมือระหว่างบลูเกมและเซี่ยเนยพลอยให้จำนวนความคิดเห็นใต้โพสต์ของบลูเกมเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว นี่คือการชนะสองต่อ ตีฟ้านและคนอื่นๆมาพบกับหลินเยวียนพร้อมด้วยใบหน้าเปี่ยมรอยยิ้มซึ่งไม่อาจปกปิดได้ คุณต้องเชียร์บลูเกมในครั้งนี้ของพวกเราให้เต็มที่เลยนะครับ ได้ครับ หลินเยวียนให้ความร่วมมือเหมือนที่ผ่านมา คว้าแชมป์สมัยที่เจ็ดสำเร็จแล้ว ตอนนี้เขายังคงวิ่งบนเส้นทางอันยากเหนือจินตนาการอย่างสุดแรงเกิด ในเวลานี้ จู่ๆจินหงผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาก็ยิ้มกว้าง กล่าวว่าอาจารย์เซี่ยเนยคงไม่ลืมที่จะเขียนเพลงให้กำลังใจนักกีฬาของฉินโจวเราสินะครับ คุณคงต้องเร่งมือเขียนสักหน่อย เหลือเวลาเดือนเดียวบลูเกมก็จะเริ่มแล้ว เห็นได้ชัดว่าความสำเร็จของเพลงโปรโมทบลูเกมทำให้จินหงยิ่งคาดหวังว่าเซี่ยเนยจะหยิบเพลงใดออกมา อัดเพลงเสร็จแล้วครับ หลินเยวียนเอ่ย กู้ตง ได้ค่ะ กู้ตงเข้าใจความหมายของหลินเยวียน กระวีกระวาดไปหยิบเนื้อเพลงซึ่งพิมพ์ออกมาหลายชุดจากเครื่องพิมพ์ ก่อนจะแจกจ่ายให้กับหัวหน้าทุกคน เมื่อได้รับเนื้อเพลงผู้นำเหล่านั้นต่างตกตะลึง อัดเพลงเสร็จแล้ว เพิ่งผ่านมากี่วันเอง ต่อให้พวกเขาส่วนใหญ่ไม่เข้าใจดนตรี แต่ไม่ว่าอย่างไรทุกคนก็ล้วนเป็นชาวฉินโจวซึ่งเคยสัมผัสดนตรีในมาตุภูมิแห่งดนตรีมาบ้าง ย่อมรู้ว่าการที่นักประพันธ์เพลงเขียนเพลงออกมาภายในระยะเวลาไม่กี่วันนั้นหมายความว่าอย่างไร สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือ หลินเยวียนบอกว่าอัดเพลงเสร็จแล้ว ไม่ได้บอกว่าเขียนเสร็จ เปรียบประหนึ่งบ้านหลังหนึ่งตอนนี้ทุกคนสามารถหิ้วกระเป๋าย้ายของเข้ามาอยู่ได้ทันที ประสิทธิภาพในการทำงานสูงเหลือเกิน ทุกคนก้มหน้าลง อ่านชื่อเพลง ยังไม่ทันรอให้ทุกคนเอ่ยปากเสียงเพลงในห้องก็ดังขึ้น ที่แท้หลินเยวียนก็นำราชวงศ์ปลาบันทึกเสียงเพลง ชื่อในตัวเอง นี้เรียบร้อยแล้ว ไม่กี่นาทีผ่านไป เพลงเล่นจบ จินหงซึ่งนั่งอยู่บนโซฟาตบหน้าขาดังฉัดด้วยความดีใจ ดี เขาชอบเพลงประเภทนี้ ตรงกับรสนิยมของนักกีฬารุ่นเก่า ตีฟ้านพยักหน้า เนื้อเพลงให้กำลังใจเปี่ยมไปด้วยความสดใส หลายคนรอบข้างเอ่ยขึ้น ให้พลังบวกจริงๆ นี่คือจิตวิญญาณของบลูเกม เหมือนกับที่เนื้อเพลงเขียนไว้ บลูเกมต้องเดิมพันจึงจะชนะ คุณตั้งใจมาก ผู้อำนวยสำนักงานวัฒนธรรมเอ่ยชมอย่างจริงใจ เขารู้สึกว่าในเนื้อเพลงนี้เขียนถึงความเสียใจของทีมบาสเกตบอลเมื่อครั้งที่แล้ว เมื่อครั้งก่อนทีมบาสเกตบอลพ่ายแพ้ ในปีนี้ควรให้พวกเขาได้ฟังเพลงนี้ก่อนลงแข่งขัน หลังจากนี้จะปล่อยเพลงครับ หลินเยวียนรู้สึกว่าค่าความโด่งดังอีกกองหนึ่งกำลังโบกมือเรียกเขาอีกแล้ว ปล่อยเลยครับ จินหงโบกมือ ขอมาจะให้สำนักงานการกีฬาช่วยโปรโมท ด้วยกำลังของสำนักงานเราแน่นอนว่าไม่ยิ่งใหญ่เท่าฉินโจต้อนรับคุณ แต่จะช่วยเป็นกำลังเสริมได้หลายส่วน ได้ครับ แผนในการกอบโกยค่าความโด่งดังประสบความสำเร็จอีกครั้ง หลินเยวียนได้ฟังคำตอบที่อยากฟังที่สุดแล้ว ตอนนี้เขานับว่าได้ลิ้มรสความหอมหวานนะคะองค์การสนับสนุนจากทางการแล้ว และเขาพอใจมากทีเดียว เมืองหยางในฉินโจว หวงตงเจิ้งนั่งมองโทรทัศน์อย่างเงียบเชียบ ในโทรทัศน์ คนดังมากมายผลัดกันร้องเพลง บ้านเราเปิดประตูอยู่เสมอเปิดสู่โลกอันกว้างใหญ่วันเวลาผ่านไปด้วยรอยยิ้มเยาว์วัย ต้อนรับวันที่มาถึงใต้ผืนฟ้ากว้างใหญ่เราเป็นเพื่อนกันโปรดอย่าได้เกรงใจ ภาพงดงามและรอยยิ้มมีไว้เพื่อรอคุณ เขาหยิบรีโมทขึ้นมากดปิดโทรทัศน์ภรรยาซึ่งอยู่ด้านข้างเอ่ยปลอบเพลงคบเพลิงของคุณก็เพราะน่าเสียดายที่ไม่ถูกเลือก นั่นสิไม่ถูกเลือกหวงตงเจิ้งถอนหายใจในแง่ของทำนองอันที่จริงไม่ได้ความแตกต่างกันแต่เนื้อเพลงของเขาได้เปรียบผมชูประเด็นเกี่ยวกับบลูเกมแต่เขากลับชูประเด็นเกี่ยวกับชินโจเรื่องแบบนี้ต่างคนต่างมองผมคิดว่าบลูสตาร์ในฐานะมหกรรมกีฬาของทั่วทั้งบลูสตาร์ไม่ควรถูกจำกัดโดยภูมิภาคมากเกินไป หวงตงเจิ้งได้รับการขนานนามว่าผู้ที่หยุดพ่อเพลง สมญานามนี้คือสิ่งที่หวงตงเจิ้งภาคภูมิใจมาโดยตลอด ถึงแม้เขาจะไม่มีความสามารถมากพอที่จะเป็นพ่อเพลงแต่เมื่อพูดถึงการสร้างสรรค์ผลงานเพลงพลังบวกของทางการเขาทำได้ดีมาโดยตลอด เขาให้ความสำคัญกับโอกาสของบลูเกมในครั้งนี้มาก เขาปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะยุติแอร์ชมสมัยที่เจ็ดของเซี่ยเนย ไม่ใช่เพราะเขามีความเคืองแค้นกับเซี่ยเนยทั้งสองไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันถ้าเขาทำเรื่องนี้สำเร็จไม่ว่าทางการจะแทรกแซงหรือไม่เขาจะต้องได้รับความสนใจจากทุกทวีปถึงอย่างไรวงการเพลงในปัจจุบันนี้มีใครบ้างไม่อยากเป็นคนคนนั้นที่กำราบเซี่ยเนย ความยั่วยวนใจนี้ยิ่งใหญ่เหลือเกินใครจะรู้ว่าเซี่ยเนยจะถึงกับลอบตีป้อมและฉกฉวยโอกาสที่เพลงของเขาจะกลายเป็นเพลงโปรโมทบลูเกมไปซะได้ แล้วว่าจะให้หวงตงเจิ้งไม่เสียดายได้อย่างไรไม่ถึงกับเกลียดชังหรอกหวงตงเจิ้งเพียงแต่รู้สึกหดหู่และไม่พอใจเล็กน้อย เขาถึงขั้นเกิดความคิดในด้านมืดขึ้นมาว่า เพลงของเซี่ยเนยได้รับเลือกไม่ใช่เพราะเพลงของเขาดีกว่าเพลงของตนสักเท่าไหร่ เหตุผลที่สำคัญที่สุดคือทางการต้องการร่วมมือกับพ่อเพลงตัวน้อยผู้เจิดจรัสในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่างทางการและเซี่ยเนยคือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุด กล่าวอีกนัยหนึ่งคือตนเองไม่ได้โด่งดังเท่าเซี่ยเนย หากตนโด่งดังกว่าเซี่ยเนยก็สามารถทำให้เกิดหัวข้อสนทนาไม่แน่ว่าตัวเลือกของทางการอาจเป็นตน อืมอืมภรรยาพูดตามน้ำไปกับหวงตงเจิ้งในฐานะผู้ที่ร่วมเรียงเคียงหมอนเธอเข้าใจสามีของเทอดีและรู้ว่าหวงตงเจิ้งจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆเพลงนี้จะต้องไม่เขียนออกมาโดยเปล่าประโยชน์หวงตงเจิ้งเอ่ยขึ้นเดี๋ยวพอมาจะปล่อยเพลงจบเพลงจะคว้าอันดับสองในฤดูกาลเพลงให้ได้ เป้าหมายของหวงตงเจิ้งอยู่ได้เพียงอันดับสองเท่านั้นทว่าอันดับสองในฤดูกาลเพลงนี้ไม่ใช่เพียงอันดับสองขณะเดียวกันยังสามารถนับได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งกลายๆ เพราะทุกคนต่างรู้ว่าอันดับหนึ่งนั้นมาได้อย่างไร หวงตงเจิ้งหวังเหลือเกินว่าเพลงคบเพลิงของตนนั้นเหมาะสมที่จะเป็นเพลงโปรโมทบลูเกมมากกว่า อันดับสองนี้หวงตงเจิ้งต้องคว้ามาให้ได้ดีแล้วค่ะภรรยารู้ว่าเป็นเรื่องง่ายสำหรับหวงตงเจิ้งที่จะคว้าอันดับสองถึงอย่างไรเพลงของหวงตงเจิ้งก็อยู่ห่างจากการได้รับเลือกจากทางการเพียงหนึ่งก้าวเท่านั้น จุดนี้หวงตงเจิ้งได้ยินมาจากเพื่อนและเคยบ่นให้ภรรยาฟัง ถ้าไม่ใช่เพราะเซี่ยเนยโผล่มากระทันหันตอนนี้ในโทรทัศน์คงเปิดเพลงคบเพลิงของเขาไปแล้ว หวงตงเจิ้งหยิบโทรศัพท์ออกมาเขากดต่อสายปล่อยเพลงคบเพลิงเลยแล้วกันทางการไม่ได้เลือกเพลงนี้เพราะฉะนั้นลิขสิทธิ์ของเพลงนี้จึงยังคงอยู่ในมือเขาเขาสามารถใช้ได้อย่างอิสระ ครับเสียงปลายสายตอบกลับมาวันนี้คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมใช้กระแสของบลูเกมบวกกับอิทธิพลของหวงตงเจิ้งเพลงคบเพลิงจะต้องโด่งดังอย่างแน่นอน ความจริงเป็นเช่นนั้นหนึ่งชั่วโมงต่อมาเพลงคบเพลิงก็ได้รับการเผยแพร่กอบกับการโปรโมทบนแพลตฟอร์มฟังเพลงรายใหญ่ชาวเน็ตจากทุกทวีปจึงสังเกตเห็นบทเพลงนี้